ข่าวสารการเมือง ไปถึงไหนหนูไม่รู้ ใครก็ว่าทหารยังไง หนู รู้แค่ว่า อยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเขาเห็น อยู่นอกกรอบมาเยอะ ต้องลองไปอยู่ในกฎระเบียบบ้าง ซื่อสัตย์ มีวินัย อดทน สัจจะ ถึงเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ แต่ก็จะพยายามเก็บเงินสร้างบ้านให้แม่ใหม่ ทำประกันภัยให้แม่ให้น้อง ให้ครอบครัว ครอบครัวจะได้มีหน้ามีตาในสังคม โอกาสดีๆแบบนี้ ไม่ได้มีให้บ่อยๆ เดี๋ยวสักวัน คุณหมอเขาก็จะลดยาให้ ถ้ามีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน เรียนคอมมานะ มันอยู่ในสมองนี่ ประกอบคอม ถอดคอม ก็เรียนมา แต่บางโปรแกรม ก็หลงๆลืมๆ เพราะว่า ไม่ได้ แตะคอมเท่าไหร่ โน้ตบุ๊กที่บ้านพัง ถ้าเราเรียนมหาลัยนะ บอกตรงๆ แม่ออกรถยนต์ให้แล้ว เราเลือกที่จะประพฤติตัวไม่ดีเอง เห็นไหมสั่นนี่สั่นนี่ จะเปลี่ยนจากจับของกาวไปจับปืน ถ้าเขาให้ลงใต้ก็ยอม แต่เราก็ต้องฝึกอีกหลายปี บอกตรงๆนะ เราไปอยู่ที่ไหนเราก็มีแฟน ลองให้เราออกจากศรีสะเกษไหม เราไปอยู่ที่ไหนแล้วก็มีแฟนนะ ไปบำบัดที่ปากช่อง ก็ได้แฟน 30-40 คน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาตินี้เกิดมาทำไมต้องมี คนโน้นคนนี้เยอะแยะ เมียก็10 กว่าคน เคยได้กันกับผู้ชายก็10 กว่าคน แต่ไม่ท้อง บอกแล้วประสบการณ์เราเยอะ เรามันเจ้าชู้ แต่ทุกวันนี้มีคนเดียว คือจอร์จ เราเพิ่งคบกันยังไม่ถึงปี แค่นี้แหละค่ะ